ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ไดโงะรอดชีวิตมาได้ เขาได้หลักฐานบางอย่างมาจากซูมิเระก่อนที่เขาจะถูกพวกมิซุโอะหลอกล่อให้เดินทางมาที่โรงพยาบาล ระหว่างทางพวกมิซุโอะก็ได้ทำการเข้าโจมตีพระเอก จนกระทั่งมันก็ทำให้เขาคิดถึงภาพในอดีต ในตอนที่พระเอกได้ทำการฆ่าชายหนุ่มที่มีชื่อว่าซูเบสะเพื่อช่วยชีวิตลูกสาวเอาไว้ จนสุดท้ายมิซุโอะก็ถูกจับกุมตัวไปได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ญี่ปุ่นจากทางดิสนีย์พัทอย่าง Gannibal ใน EP ที่ 4 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่จับตัวมิซุโอะไปได้ ทีมตำรวจได้ทำการเข้าไปค้นหาศพของตำรวจคาโนะจนกระทั่งพบเข้ากับซากศพของตำรวจคาโนะตามคำให้การของฆาตกรอย่างมิซุโอะคดีนี้ปิดได้เสียทีไดโงะก็ยังสงสัยว่าตระกูลโกโตนั้นปิดบังอะไรเอาไว้ และชายแก่ผมยาวที่เข้ามาฟันเขาคือใครกันแน่ หัวหน้าจึงบอกว่าเขาให้คนไปสืบมาแล้ว ในหมู่บ้านคูเงะไม่มีคนร่างยักษ์ขนาดนั้นเลย ก่อนที่เขาจะขอให้ไดโงะเลิกยุ่งเกี่ยวกับตระกูลโกโตได้แล้ว ในขณะเดียวกันนั้นเอง เคซุเกะกับกลุ่มโกโตก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่เกิดเหตุ พระเอกจึงรีบวิ่งเข้าไปกันมิซุโอะเอาไว้ เคซุเกะเดินมาดูญาติของเขาด้วยความไม่พอใจ ที่ก่อเรื่องก่อราวเอาไว้ ก่อนที่เขาจะมุ่งตรงไปยังศพของตำรวจคาโนะพวกเขาได้ทำการขอขมาต่อดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ สิ่งที่พวกเขาทำนั้นทำให้พระเอกไม่เข้าใจพวกโกโตเลยสักนิด เคซุเกะจึงหันมาบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดแบบเดียวกับมิซุโอะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธี พวกเขาก็เดินทางกลับ หลังจากจบเรื่องไดโงะได้ติดต่อมาหาซูมิเระเพื่อแจ้งข่าวร้ายให้ฟังว่า ตอนนี้พบศพของคุณคาโนะแล้ว เขาขอโทษที่ช่วยอะไรคาโนะไม่ได้เลย เมื่อทราบข่าวก็ทำให้มิซูเระเสียใจอย่างมาก ที่เธอนั้นต้องสูญเสียพ่อไป หลังจากนั้นหัวหน้าก็ได้เข้ามาแจ้งว่าตำรวจที่ประจำอยู่ในหมู่บ้านยาตะใกล้จะเกษียณแล้ว ถ้าสะดวกใจเขาอยากจะให้ไดโงะย้ายไปที่นั่น เพราะว่าหมู่บ้านคูเงะไม่ใช่หมู่บ้านทั่วไป และถ้าพระเอกก่อเรื่องแบบนี้อีก เขาก็คงช่วยอะไรไม่ได้ บางทีการเริ่มต้นใหม่ก็ทำได้ที่อื่น พระเอกเมื่อมองดูภาพของลูกสาว เขาจึงขอเวลาเก็บเอาไปคิด และเขาก็นำเรื่องนี้มาปรึกษากับยูกิ ก่อนที่ยูกิจะบอกว่าให้ลองถามลูกสาวดู เธอนั้นถามมาชิโร่ไปว่าอยากจะกลับไปหมู่บ้านคูเงะไหม มาชิโร่เมื่อมองดูสมุดโน้ตที่เพื่อนๆในหมู่บ้านคูเงะมอบให้ เธอก็อยากจะกลับไปที่นั่น ครอบครัวอากาวะจึงตัดสินใจที่จะกลับไปอยู่ในหมู่บ้านคูเงะอีกครั้ง หลังจากวันนั้นไดโงะก็ได้เข้าไปช่วยชาวบ้าน จนกระทั่งได้รับน้ำใจตอบแทนและมิตรภาพจากชาวบ้าน เขานำของที่ได้กลับมาให้กับครอบครัว ก่อนที่จะพบว่าตอนนี้มาชิโร่เริ่มกลับมายิ้มอีกครั้ง ในคืนเดียวกันนั้นเองจู่ๆไดโงะก็คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เขาได้นำสมุดเบอร์โทรที่ซูมิเระเอาให้มาเปิดดู พร้อมกับลองกดโทรไปยังหมายเลขที่ใช้ดาวเทียมโทรมา แต่ปลายสายก็ไม่สามารถติดต่อได้ ก่อนที่เขาจะพบว่ามันมีถึง2หมายเลขที่เป็นเบอร์จากดาวเทียม ไม่ว่าเขาจะโทรไปสายไหนก็ไม่สามารถติดต่อได้ ในงานเลี้ยงฉลองต้อนรับสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านซาบุชายแก่ที่เปรียบเสมือนผู้นำของหมู่บ้านก็ได้เข้ามาบอกว่าหมู่บ้านนี้มีแต่คนแก่ๆเพิ่มขึ้น ฉะนั้นคนหนุ่มๆก็ถือว่าเป็นของล้ำค่า พระเอกจึงถามกลับไปว่าทำไมตระกูลโกโตถึงมีคนอายุน้อยๆอยู่เยอะเลยครับ ซาบุจึงนิ่งเงียบไปก่อนที่เขาจะประกาศต่อทุกคนว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะประกาศเรื่องสำคัญ ซาบุบอกว่าหมู่บ้านคูเงะกับตระกูลโกโตนั้นแยกออกจากกันชัดเจน ก่อนที่ไดโงะจะใช้จังหวะนั้นถามว่าในตอนที่ตำรวจคาโนะมีเรื่องกับโกโต คนในหมู่บ้านรับรู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่า ซาบุเล่าว่าคนในหมู่บ้านก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่าย หมู่บ้านคูเงะทำเศรษฐกิจเกี่ยวกับไม้และวัตถุดิบก็ได้มาจากที่ดินของตระกูลโกโต การมีเรื่องกับโกโตที่เป็นนายจ้างพวกเขาทำไม่ได้หรอก ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และการที่พวกเขาทำแบบนี้ก็เหมือนกับการฆ่าคาโนะเหมือนกัน ซาบุร้องไห้ออกมา ก่อนที่มาชิโร่จะนำผ้ามาให้เช็ดน้ำตา เมื่อเข้าใจกันแล้ว ทุกคนก็กลับมาฉลองกันอีกครั้ง ในตอนนี้เท่ากับว่าครอบครัวอากาวะก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านคุงเงะไปแล้ว ในวันต่อมาไดโงะกับภรรยาของเขาที่กำลังจะมีอะไรกัน ในขณะเดียวกันนั้นเองไดโงะก็เห็นว่ามันมีคนมาแอบดูพวกเขาทั้งสองทำให้พระเอกจึงรีบวิ่งออกตามไปดู จนพบว่ามันก็คือหนึ่งในคนตระกูลโกโต และในตอนนั้นเองเขาก็พบว่ากำแพงบ้านพักนั้นถูกพ่นสเปรย์ด้วยคำว่าฆาตกร ทั้งสองครับตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากและในขณะเดียวกันนั่นเองซาบุก็ผ่านมาเห็นพอดี เขาบอกว่าคนในหมู่บ้านจะมีใครกล้าทำแบบนี้ได้ลงคอล่ะ ก่อนที่ไดโงะจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งจะเห็นคนในตระกูลโกโตวิ่งหนีไป พระเอกครับจึงรีบขับรถไปยังโรงงานแปรรูปไม้ ก่อนที่จะเข้าไปพบกับชายคนนั้น ซึ่งสภาพของเขาในตอนนี้ก็ถูกซ้อมอย่างหนัก เคสุเกะจึงเข้ามาบอกว่าเขาได้ลงโทษให้แล้ว หลังจากที่ลูกน้องของเขาไปแอบดูพระเอกเรื่องนี้ช่วยมองข้ามผ่านไปได้ไหม ไดโงะจึงถามชายร่างเล็กไปว่าที่เขียนบนผนังก็เป็นฝีมือของแกด้วยใช่ไหม ชายร่างเล็กก็บอกว่าจะว่าไปเขาก็เห็นข้อความคำว่าฆาตกรที่ติดอยู่บนกำแพงด้วย แต่มันไม่ใช่ฝีมือของเขา ไดโงะจึงกล่าวหาว่านอกจากพวกโกโตก็ไม่มีใครแล้วนี่นาที่กล้าทำแบบนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เคสุเกะเริ่มไม่พอใจ เคสุเกะจึงเตือนว่าอย่าไปเชื่อพวกชาวบ้านมากไปจะดีกว่า ทางด้านของซูมิเระเธอได้เดินทางมายังโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อมาพบกับแม่ของเธอ แม่ของเธอนั้นมีอาการหวาดระแวงพวกชาวบ้านคูเงะก่อนที่จะบอกให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นหนีไปซะ ตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านต่างจับตาดูบ้านของนายตำรวจ รวมไปถึงแอบติดตั้งเครื่องดักฟังเอาไว้ ตอนนี้ไดโงะเริ่มที่จะสังเกตเห็นท่าทีแปลกๆของชาวบ้านคุงเงะบ้างแล้ว เขาจึงทำการติดกำแพงเอาไว้กันไม่ให้คนอื่นเข้ามาในบ้านได้ ในขณะเดียวกันนั้นเอง ซาบุก็เดินเข้ามาบอกว่าให้เลิกทำแบบนี้น่าจะดีกว่า ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อาศัยความเชื่อใจกันและกัน แม้แต่ประตูบ้านก็ไม่ต้องล็อก ไดโงะจึงเผลอพูดออกไปว่าวุ่นวายชะมัด และนั่นก็ทำให้ลุงซาบุไม่พอใจอย่างมาก ยูกิสังเกตเห็นว่าในตอนที่พวกเขากำลังจะทำอะไร ลุงซาบุก็มักจะโผล่หน้ามาเสมอ ในวันต่อมาพระเอกได้ออกไปสำรวจภายในหมู่บ้าน แต่แล้วคนในหมู่บ้านกลับมีท่าทีที่แปลกไป พร้อมกับบอกว่าทะเลาะกันมันไม่ดีนะ ระหว่างทางกลับบ้านชายหนุ่มก็ได้เข้ามาบอกว่าทะเลาะกันไม่ดีนะครับ คุณซาบุเข้าไปให้คำแนะนำแต่คุณกลับกระชากเขา พระเอกปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย ชายหนุ่มจึงถามว่าแล้วคำว่าวุ่นวายชะมัดล่ะ มันไม่ดีนะครับ ไม่เชื่อคำแนะนำของผู้สูงอายุ ชายหนุ่มจึงแนะนำให้ไดโงะไปขอโทษลุงซาบุซะ ตอนนี้ยูกิกำลังจะเดินทางไปขอโทษซาบุ หลังจากที่เธอนั้นก็ถูกพูดมาว่าทะเลาะกันมันไม่ดีนะ ซาบุก็ได้บุกเข้ามาแล้วบอกว่าสามีภรรยาไม่ควรทะเลาะกันนะ ทำให้ไดโงะเริ่มสงสัยว่าทุกครั้งทุกครั้งที่มีเรื่องเกิดขึ้น ตาแก่นี่จะเสนอหน้ามาเสมอ เขาจึงถามว่าคุณจับตาดูพวกเราอยู่หรือยังไง สีหน้าของซาบุเริ่มเปลี่ยนไป พร้อมกับถามว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมที่พูดจาแบบนี้ จนกระทั่งพระเอกต้องยอมขอโทษที่พูดจาหยาบคายต่อตาแก่ จนซาบุนั้นให้อภัย ก่อนที่จะบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะมีเทศกาลสกาละ ยังไงก็ชวนให้ทั้งสามไปร่วมงานด้วยนะ เทศกาลใหญ่ของหมู่บ้านคูเงะที่จัดมาเป็นร้อยปี มีการเต้นรำและเผาหุ่นคนด้วย ในวันต่อมาทั้งสามได้เข้าไปร่วมงานกับชาวบ้าน ซึ่งหลังจากขอโทษซาบุแล้ว ทุกคนก็กลับมาทำดีกับครอบครัวอากาวะ หลังจากนั้นเบอร์โทรที่ใช้สัญญาณดาวเทียมก็ติดต่อกลับมาหาพระเอกทำให้เขาต้องออกไปรับสาย ปลายสายจึงถามว่าได้เบอร์นี้มาจากไหน แล้วคุณคือใคร ไดโงะจึงแนะนำตัว พร้อมกับบอกว่าคุณเองสินะ ที่ใช้ดาวเทียมติดต่อกับตำรวจคาโนะ ปลายสายทำการนัดพระเอกที่เป็นตำรวจไปคุยกันเป็นการส่วนตัว หลังจากนั้นพระเอกก็ได้รับพิกัดจากชายปริศนา เขาจึงเดินทางไปที่นั่น ซึ่งเป็นตึกร้าง เมื่อไปถึงยังสถานที่นัด พระเอกก็ได้พบเข้ากับชายคนหนึ่ง ไดโงะครับจึงถามไปว่าคุณคือใครกันแน่ ชายหนุ่มได้บอกว่าเขาก็คือคนที่ไม่สมควรอยู่ในหมู่บ้านคูเงะ แต่ว่าตัวเขาก็คือหลักฐาน ความลับที่คนในหมู่บ้านปิดบังเอาไว้ ก่อนที่เขาจะถอดหน้ากากออกมา ซึ่งหน้าของเขาก็ถูกบางอย่างกัดกินไป ชายหนุ่มได้บอกว่าหน้าของผมนี่แหละที่เป็นหลักฐาน เพราะว่าผมถูกใครสักคนในหมู่บ้านกิน และเรื่องราวในตอนที่ 4 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ